จับน้ำครับจับน้ำ
เตรียมยกน้ำนะครับเตรียมยกน้ำเลยครับ
นั่งลงครับตะกล้องตะกล้องถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปให้
จับน้
น้ำด้วยยกสูงสูงยกสูงสูงยกสูงสูง ยกสูงสูง
ผู้หญิงขออนุญาตนะครับนั่งลงนะครับฝากทางรถขออนุญาตนั่งลงนะครับขอบคุณมากครับคนคนร้อยเอ็ดผู้รู้นะครับ
ยืดขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้นยกแล้วยืดขึ้นยืดขึ้น
แปะไว้แปะไว้
เงยหน้าแล้วยืดขึ้นครับเงยหน้ายืดขึ้น
แปะแปะไว้กับพื้นได้ คนไหนแป๊บเดียวยกถวายหลวงตาเลยครับ และอย่ารอหลวงตาครับยกไปก่อนหลวงตาจะได้ทุดงไว
นั่งลงครับนั่งลงนั่งลงถ่ายนะครับนั่งลงถ่ายนั่งลงถ่ายรูป
ำจอดเลยจอดเลยครับจอดเลยจอดเลย
เอาลุกไปนะครับไปนะครับไปนะครับ
พี่จ๋ายก
ไปครับไปหันหน้าเลยครับเร็วเร็วครับ
ยกขึ้นยก
เอารีบรีบรีบครับรีบ
นั่งตรงๆอย่าก้มอย่าก้มอย่าก้ม
เงยหน้าแล้วยืดขึ้นครับเงยหน้าแล้วยืดขึ้นเลย
เก้าห้าเจ็ดครับเก้าห้าเจ็ด
ถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปให้นั่งลงถ่ายรูปให้นั่งลงถ่ายรูปให้นั่งลงน้องผู้หญิง
ยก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 แม่จ๋ายกเลยยกเลย อย่ารออย่าร
ยกรอเลยครับยกรอเลย
ถ้าพี่ช้าพี่ตรงช้า นั่งตรงๆหลวงตาจะไม่ต้องก้มมากนะ
ยืดอกขึ้น
ยกรอเลยครับยกไหวยกรอเลยยกไหวยกรอเลย
พี่ก็ใส่แมสผมมองไม่ออกนึกว่าหมวก เอายกเลยยกเลยไม่อย่าตำตั้งตัวตรงๆเลยครับ
พี่ผู้หญิงนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงครับนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลง
เอาแม่จ๋าไหวไหม
อะไรอยู่ในมือครับอะไรอยู่ในมือ เอาออกครับ ออกครับออกจากมือก่อนครับออกจากมือก่อน
ไม่ไวครับไม่ไว เอายืดตัวตรงๆนะครับอย่าให้หลวงตาก้มหน้านะครับยกรอเลยครับอย่าหัวถ่ายรูปครับ ยกเลยครับยกเลยไม่ต้องรอครับยกมารอหลวงตาเลยครับไม่ต้องให้หลวงตารอนะครับพี่ชายยกเลยครับ ยกสูงๆเลยครับ
ยกรอไว้ครับยกรอไว้
เงยหน้าครับเงยหน้า
เอายกเลยครับยกเลย
เงยหน้าครับเงยหน้า
สาธุบุญนะครับสาธุบุญนะฮะ สร้อยคอทองคำพร้อมพระเลี่ยมทองนะครับไม่ต้องเอามานะครับ
นั่งตัวตรงๆครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม นั่งตัวตรงๆมองหน้าหลวงตาได้ครับมองหน้าหลวงตาได้
เงยหน้าขึ้นครับ
เอายกเอาแตะไว้ครับก็ยกไม่ไหวก็แตะไว้ เอาจับน้ำจับไหวด้วย
ติดตามศูนย์สองฝากประชาสัมพันธ์เด็กๆข้างรถนะครับ
อย่าก้มมากครับอย่าก้มมากตัวตรงๆเลยครับ
พอรู้ว่ามีคนท้องนะครับนำน้ำนำนมมาเลยฮะส่งส่งขึ้นมาเลยครับ
อ้าวไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม พี่จ๋ายกตัวตรงๆไม่ต้องก้มนะครับมองหน้าหลวงตาได้ครับ
สองค่ะ
โอเค นี่ครับตรงๆเลยครับนั่งตรงๆเลยครับไม่ต้องก้มมาก
ยกน้ำครับยืดอกขึ้นครับ
เอายกเลยครับ
ยืดขึ้นครับยืดขึ้น ยืดขึ้นยืดขึ้น
ยกสูงๆเลยครับ
ถ่ายรูปนั่งลงครับ
ยกเลยครับยกเลย เอายกน้ำลงมาหลวงตาถวายครับถวายหลวงตายกน้ำครับ
ยกน้ำครับยกน้ำขึ้นมาก่อน
เอารถรถจอดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอานะครับตอนนี้ค่อยมาเอาเอาจอดไว้ก่อน
นั่งตัวตรงๆครับไม่ต้องก้มครับ
เอาสิ่งของออกครับเอาสิ่งของออกเอาขึ้นรถคันใดก็ได้ หนังสือครับหนังสือสวดมนต์นะครับที่จะต้องใช้วันนี้วันนี้นะครับ เอารถของคนทองก็ได้ครับไปเอาหนังสือ
นั่งตรงๆครับไม่ต้องก้ม นั่งตรงๆไม่ต้องก้มยกถวายหลวงตาเลย
แต่ไหมครับเอาหนังสือหนังสือสวดมนต์ของคนทอง
นั่งตรงๆครับ
ยกเลยครับ แต่ไว้ครับแต่ไว้ ตั้งไว้ครับตั้งไว้เลยโอเคนะครับทีนี้ครับ ไว้แต่ไว้แต่ไว้ครับแต่ไว้ ยกครับยกยกยก
ระยะระบบช่วงนี้
แตะไว้ด้วยแตะก้นหน้าด้วย
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งก นะครับ ได้นำรถมอเตอร์ไซค์ เคลื่อนย้ายแล้วนะครับไม่ต้องตามหาแล้ว
มุมน่ารักเลยอ่ะ ยกเลยครับยกเลย
แจ้งมาแปดช่วงนี้ศูนย์หนึ่ง ได้ขับมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ
ไม่ต้องก้มมากครับยกตัวตรงๆเลยครับ
เป็นพาหนะไม่ต้องตามหาแล้วนะครับสำหรับสามสิบที่จะเอารถขึ้น
นั่งลงครับ
ยก
ผู้หญิงนั่งลงนั่งลง
ยกน้ำถวายหลวงตาเลย
ญาติหกหกสี่สาม
เก็บน้ำผึ้งด้วยครับเก็บน้ำผึ้งด้วย
หกหกญาติสี่สาม
พี่ถ้าพี่ไม่เก็บของพี่ขยับออกหลบพวกผมทำงานเลยพี่ ถ้าพี่ไม่ทำอะไรพี่ตามหลังรถตู้ก็ได้ครับ
เอาเลยครับจับไว้จับไว้
อ่าพี่ไปตามหลังรถตู้เลย
ทั้งสองขวดยกน้ำขึ้นมา ยกเลยครับถวายหลวงตาครับ
ยกขึ้นครับยกขึ้น
ยกเลยครับถวายหลวงตาก่อนครับ
ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยนั่งตัวตรงๆนะครับนั่งตัวตรงๆครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ยกเลยครับยกเลยครับถวายหลวงตาครับ
เอาลูกออกครับเอาลูกออกครับเอาลูกออกครับ ขอบคุณข้าวออกให้หมดครับให้ครับปัจจัยนะครับปัจจัยครับไป
พี่ผู้หญิงนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงถ่ายรูปนั่งลงครับ
จับน้ำครับจับน้ำ
เราจะปาดหน้าครับ
ถอดรองเท้าเลย ยกน้ำด้วยยกน้ำด้วย
จับน้ำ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 
ยกน้ำยกขึ้นเร็วๆ
ครับ
ยกถวายหลวงตายกน้ำ
ออกมาแล้วไปแล้วได้กิโลแล้วมั้ง
สองร้อยเมตรเอง
ไม่น่าไหวแล้วมั้ง
เอาละตัวตรงๆยกน้ำเลยครับพี่ชายยกน้ำถวายหลวงตาเร็ว ยกเลยครับอย่ารอครับ อย่ารอครับยกเลยครับน้องจ๋า
คน ครับ
ทางตัวตรงไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มยกน้ำเลยครับยกน้ำด้วย
ครับ แป๊บนึง ครับครับ ผมฝากถือแป๊บนึง
มันยังไงไปทำไปไหนพี่
ถือไว้เพียงครับ
ยกถวายหลวงตาเลยครับ
มืดก็มืดเนาะ มืดก็มืดเนาะ อ่า
ยกเลยครับยกไหวไหมจ๊ะ
อ่าคนถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงครับจะถ่ายรูปให้นั่งลงนะครับ ถ่ายรูปให้นั่งลงครับ ถ่ายรูปนั่งลงครับพี่ถ่ายรูปนั่งลง
เอาจับถวายหลวงตาเลยครับจับถวายเลยครับ
จับครับจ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 ับถวายด้วยจับถวาย
ยกเลยครับยกเลยยกไหวไหมนะ ยกขึ้นมา แป๊บเดียวอ่ะยกขึ้นได้ก็ยกนะครับ
น้องถ่ายรูปนั่งลงครับ
ครับผู้บอกเก้าก็เก้า
จับถวายหลวงตาเลยครับ
เก้าก็เก้า มืดก็มืด
เอายกน้ำถวายเลย ยกน้ำแป๊บหนึ่งยกเลยครับพี่
ครับ ก็ที่คุยกันไว้ว่าที่เก้าโลใช่ไหม
ยกเลยละครับ
แค่นี้ได้มาโลแล้ว ก็บอกแล้วว่าคนแน่น ชื่ออะไรอ่ะ
ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา
โรงเรียนอะไร
ยกขึ้นมาแป๊บเดียวอย่าก้มครับอย่าก้มอย่าก้ม
อ๋อ
ยกเลยครับยกรอหลวงตาเลยครับ วิ่งช้าหลวงตาก็ช้าด้วยนะครับเอากระเป๋าไว้ข้างหลังด้วยนะ
อ่าแล้วเมื่อกี้ใครนำเสนอไป อ่ะ
กระเป๋าเอาออกไปเลยครับ เอายกน้ำถวายหลวงตาเลยครับยกสูงๆเลยนะ ยกสูงๆเลยแข็งแรงอยู่เลยครับ เอากระเป๋าออกครับเอากระเป๋าออกก่อน
นั่งลงครับนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งไม่ได้ป่ะ
เอายกเลยครับยกเลย
ยกขึ้น ยืดอกขึ้นครับยืดขึ้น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 ครับยืดขึ้นยืดขึ้นครับสวย ยืดขึ้นครับหลวงตาจะได้ไม่ต้องก้มนะครับยืดขึ้นครับยืดขึ้น ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะส่งพิกัดมาเลย ก็เออก็ประมาณจากจากจากเอ่อโยธานะ
ถ่ายรูปนั่งลงครับถ่ายรูปนั่งลงถ่ายรูปนั่งลงครับ
ตอนนี้ก็ตีตอนนี้
ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลย ยกเลยครับไม่ต้องรอยกเลย
แต่ตอนนี้ตรงนี้ก็แน่นตลอดเส้นทางนะ ก็ไล่มาเนี่ย เออ ครับ
นั่งตัวตรงๆครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
ก็ปู่บอกมืดก็มืดอ่ะ อ่าอะไรนะร้อยเอ็ดวิทยาอ่ะ
นั่งตรงๆครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มมาก
อ่าแต่ยังไม่ออกว่าแปดหรอก
ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยไม่ต้องรอครับยกรอเลยครับ
อืม โอเคเดี๋ยวผมยุติ
ช้อนเลยครับสองแป๊กช้อน
จอดำอีกแล้ว
กล้องออกครับกล้องออกเลยกล้องออกเลยครับ
อ่าไล่
กล้องออกเลยครับคนถ่ายรูปออกเลยครับไล่ออกหน่อยครับไล่ออกหน่อยออกหน่อยครับจะขวางครับจะขวางจะขวาง
จับแตะกับมือไว้สองแป๊กครับ
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะฮะสาธุนะครับ ขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากประชาชนที่มากราบขอพรเยอะมากนะฮะ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับอีกสักครู่จะมาไลฟ์ให้เกาะให้ชมกันต่อนะครับ เบรกนะครับขออนุญาตปิดยุติการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ยืดขึ้นยืดขึ้น
นี้เราอยู่กันที่บ้านโคกผายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบ้านโคกผายอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
พร้อมไหมครับ
สาธุบุญกับทุกทุกท่านครับสาธุครับ